ห้า ฆาตกรต่อเนื่องที่โหดที่สุดในประวัติศาสตร์ หนึ่ง เท็ดบันดี้ ชายหนุ่มหน้าตาดีที่ลวงสาวๆมากมายไปฆ่า เขามีวิธีการหลอกล่อเหยื่ออย่างชาญฉลาด และความโหดร้ายที่ไม่ธรรมดา ไม่เพียงแค่จัดการเหยื่อเท่านั้น แต่ยังมีการทำร้ายร่างกายเหยื่อจนเกินจินตนาการ บางคนก็ถึงขั้นพูดว่าเขาเป็นเสน่ห์ของความมืดมน ซึ่งไม่มีใครคิดว่าเขาจะทำแบบนี้ และคุณคิดว่าอะไรทำให้เขากลายเป็นฆาตกรไปได้ สอง เจฟฟรีย์ ดาเมอร์ ฆาตกรแห่งมิลวอกกี้ เขาคือฆาตกรที่ไม่เพียงแค่สังหาร แต่ยังชอบเก็บศพ และก็ทำการทดลองโหดๆกับเหยื่อ เขามีชีวิตคู่กับเหยื่อในลักษณะของการกระทำที่สยองขวัญ จนไม่สามารถจะคิดได้ว่าเป็นเรื่องจริง แต่ที่น่าสยองที่สุดก็คือตอนที่เขานั้นถูกจับได้ แล้วคุณล่ะคิดว่าเขาทำเรื่องแบบนี้ได้ยังไง สาม จอห์นเวนกาซี่ ชายที่สร้างตัวตนเป็นเพื่อนบ้านที่แสนดี แต่นับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง เขาได้สังหารเหยื่อหนุ่มหลายสิบคน และก็ฝังศพของพวกเขาใต้บ้านของตัวเอง เขาสวมบทบาทเป็นคนใจดี แต่ว่าจริงๆแล้วเขาคือฆาตกรแบบแยบยลที่สุด บางคนอาจจะเรียกเขาว่า The Killer Clown เพราะว่าเขาชอบแต่งตัวเป็นตัวตลกและก็ลวงเหยื่อ และทำไมการแสดงเป็นตัวตลกของเขาถึงทำให้เขานั้นฆ่าผู้อื่นได้ สี่ ริชาร์ด รามิเรส เขามีฉายาว่า The Night Stalker ฆาตกรที่สะกดรอยตามเหยื่อ และก็ทำการสังหารในยามค่ำคืน ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เขาก็ทำการสังหารเหยื่ออย่างไร้เหตุผล พร้อมกับทำให้ทุกคนนั้นกลัวความมืด และทุกการเคลื่อนไหวในช่วงกลางคืนนั้น มันก็น่ากลัวมากขึ้น เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะถูกเลือกเป็นเหยื่อเมื่อไหร่ ห้า อังเดร ซิคาติโล ฆาตกรจากยูเครน ซึ่งเป็นที่รู้จักในชื่อ The Butcher of Rostov เขาฆ่าเด็กและก็ผู้หญิงหลายสิบคนในรัสเซีย และก็ยูเครน ระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ความโหดร้ายของเขาก็คือการฆ่า และก็แสดงออกถึงพฤติกรรมที่คลุ้มคลั่ง จนสุดท้ายก็ทำให้ผู้คนในพื้นที่ต้องระวังทุกการเคลื่อนไหว แล้วอะไรที่ทำให้เขากลายเป็นสัตว์ประหลาดแบบนี้ไปได้